สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคลิปแนะนำและรีวิวรถยนต์มือ 2 สภาพสวยๆนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ เป็นกระบะ 4 วินสภาพสวยมือเดียวป้ายแดงสีเดิมทั้งคันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดยังไงก็ขอฝากทุกคน อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และรถคันนี้ที่ทุกท่านกำลังรับชมนะครับ ก็คือกระบะ Cab 4 Win นะครับ Ford Ranger 2.5 XLT นะครับ คันนี้เป็นตัว Open Cab นะครับ Cab สามารถเปิดได้ เป็นรถปี 2003 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับ และที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถเจ้าของใช้งานเพียงมือเดียวนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพเดิมๆ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนัก 100% ครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ โคมไฟคู่หน้าทั้งสองข้างนะครับ เป็นโคมไฟเดิมนะครับ สภาพค่อนข้างใหม่นะครับ สภาพยังใส ไม่มีแตกลายงา ไม่มีน้ำเข้านะครับ กระจังหน้าเดิมๆนะครับ ส่วนกันชนหน้าก็จะเป็นกันชนโครเมียมนะครับ มีกันชนสแตนเลสด้านหน้านะครับ ตรงกลางที่ติดตั้งมาเพิ่ม ส่วนที่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีบันไดข้างนะครับ เป็นของเดิมๆ standard จากโรงงานนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นฝาครอบโครเมียม ตัวถังสีบางๆเดิมๆนะครับ ตัวถังบางมากๆสีเดิมเลย ที่ด้านท้ายนะครับ โคมไฟท้ายก็สภาพใหม่ ไม่มีแตกหักนะครับ มาพร้อมกับกันชนท้าย ซึ่งก็เป็นกันชนของเดิมๆตรงรุ่นนะครับ สำหรับด้านบนกระบะนะครับ เปิดกระบะมาก็จะมีพื้นปูกระบะสภาพสวยนะครับ เป็นพื้นปูกระบะเดิมๆติดรถมาจากโรงงานเลยนะครับ มีโลโก้ Ford ติดอยู่ ส่วนตะเข็บฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ตะเข็บเดิมๆนะครับ รอยอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับ บานพับเดิมนะครับ ฝาท้ายก็เป็นฝาเดิมนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักทางด้านท้ายอย่างแน่นอน ตัวกระบะ พื้นกระบะสภาพสวยไม่มีผุนะครับ ส่วนของล้อแม็กและยางนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมขอบ 16 นิ้วนะครับ ยางก็จะเป็นยางบริดสโตนนะครับ สภาพดอกก็พอประมาณนะครับ คัสซีใต้ท้องนะครับ ก็สภาพค่อนข้างจะสวยสะอาดนะครับ คัสซีสวยมากๆ ไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับ ใต้ท้องสะอาดมากๆ บริเวณเกียร์ก็ไม่มีน้ำมันหยด ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ มาชมที่ภายในกันต่อนะครับ คันนี้เป็นตัว Open Cab นะครับ เปิดแคปได้ภายในคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยสะอาดมากๆนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษามาดีมากๆ ตัวเบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆนะครับ ตัวเบาะแน่นๆเลยนะครับ เบาะไม่มีทรุด ไม่มีขาดนะครับ ส่วนเบาะหลังก็เป็นเบาะหนังเดิมๆเลยนะครับ สภาพยังใหม่มากๆนะครับ ภายในเรียกได้ว่าไม่ช้ำไม่โทรมนะครับ แผงประตูก็สภาพสวยทุกบานนะครับ ก็เป็นแผงประตูหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ของเดิมนะครับ สวิตช์กระจกไฟฟ้าต่างๆก็ใช้งานได้ครบทุกบานนะครับ ส่วนเสียงของประตูเวลาเปิดปิดนะครับ เสียงก็เพราะๆนะครับ เสียงแน่นทุกบาน กลับเข้ามาดูภายในนะครับ บริเวณคอนโซลกันบ้างนะครับ พวกหน้ากากแอร์นะครับ ช่องแอร์ต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสวยไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับ วิทยุก็เป็นวิทยุเดิมนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างก็จะสามารถปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แผงประตูสภาพสวยๆเลยนะครับ ภายในสะอาดมากๆ มาดูระบบไฟฟ้าต่างๆภายในกันนะครับ วิทยุของเดิมนะครับ ของเดิมติดรถก็สามารถใช้งานได้นะครับ ระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำสู้แดดตอนกลางวันได้ดีมากๆ กระจกหน้าต่างนะครับ ก็ขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับ แล้วก็ตัวปรับเลนส์มองข้างนะครับ ที่เป็นไฟฟ้าก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เกียร์ 4 คันนี้ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4 High 4 Low นะครับ เมื่อปรับเกียร์มาอยู่ที่ตำแหน่ง 4H นะครับ หรือ 4 High นะครับ ไฟสัญลักษณ์สีเขียวก็จะขึ้นนะครับ ขณะที่เราปรับ ไปเป็นขับ 2 ไฟสัญลักษณ์สีเขียวดวงนี้ก็จะดับลงนะครับ ไม่มีการขึ้นค้าง ไม่มีการกระพริบค้างนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เครื่องดีเซล 2,500 Turbo นะครับ เป็นเครื่อง Direct 12 วาล์ว ตัวเครื่องยนต์ก็ไม่ได้มีการแก้ไขดัดแปลงตกแต่งอะไรมาเพิ่มนะครับ สภาพของคานหน้าห้องเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ คานเดิมรอยอาร์คต่างๆก็อยู่ครบชัดเจนนะครับ เพจเดิม สติกเกอร์เดิมนะครับ ห้องเครื่องสีแห้งๆสีเดิมๆเลยฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับรถคันนี้สีเดิมทั้งคันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนครับ ก็มาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันดูนะครับเครื่องตัวนี้ก็ต้องเผาหัวก่อนนิดนึงนะครับ แต่เครื่องก็สตาร์ทติดง่ายมากนะครับ เสียงของเครื่องยนต์นะครับก็ถือว่าเสียงเพราะเสียงเงียบนะครับเครื่องก็เดินเรียบเครื่องไม่สะดุดเครื่องไม่สั่น ครับเดี๋ยวจะลองชักก้านวัดน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ ก็เครื่องยนต์ก็ทำงานปกตินะครับที่ก้านวัดน้ำมันเครื่องก็ไม่มีควันไม่มีไอไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมานะครับเครื่องยนต์ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมขับใช้งาน และในส่วนราคาขายของรถคันนี้นะครับผมก็ตั้งราคาขายเป็นเงินสดเอาไว้ที่ 199,000 บาทนะครับรถคันนี้คือ Ford Ranger นะครับเป็นกระบะ Open Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นกระบะ 4 Wheel ปี 2003 รถก็เป็นรถเจ้าของใช้งานมือเดียวป้ายแดงนะครับสภาพสวยแน่นอนนะครับสภาพเดิมไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรถคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับเครื่องยนต์ดีระบบเกียร์โฟร์ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับภาษีพรบก็ใช้ยาวๆถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นะครับท่านใดที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานหรือจะไปใช้ในไร่ในสวนนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถสวยรถเดิมคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ และในคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ